สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ 3 นาทีเปลี่ยนชีวิต พอดแคสต์ที่จะพาคุณมาค้นหาแรงบันดาลใจ เติมพลังใจ และเติบโตไปด้วยกันในเวลาเพียง 3 นาที เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงชีวิตอาจเริ่มต้นได้จากแค่ไม่กี่คำ คุณเคยสังเกตไหมครับว่า บางทีคำพูดเล็ก ๆ ที่คนอื่นพูดกับเรา มันสามารถทำให้เรายิ้มได้ทั้งวัน หรือบางครั้งแค่คำพูดไม่กี่คำก็ทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองไปทั้งอาทิตย์ แต่รู้ไหมครับว่าคำพูดที่มีผลกับเรามากที่สุดจริง ๆ ไม่ใช่คำพูดของคนอื่นเลย แต่มันคือคำพูดที่เราพูดกับตัวเองในทุกๆวันต่างหาก วันนี้ผมเลยอยากชวนทุกคนมาคุยกันว่า มีคำไหนบ้างที่เราควรพูดกับตัวเองให้ได้ทุกวัน ไม่ใช่เพื่อหลอกตัวเอง แต่เพื่อค่อยๆ เปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีกับตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน ผมเริ่มรู้ตัวว่าคำพูดกับตัวเองสำคัญแค่ไหน ก็หลังจากผ่านช่วงที่รู้สึกหมดไฟมากๆครับ ช่วงนั้นทุกเช้าเวลาตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ผมพูดกับตัวเองในใจคือ โอ๊ยเหนื่อยจังทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้นะ แล้วลองเดาดูครับ ทั้งวันมันก็เป็นแบบนั้นจริง ๆ จนวันหนึ่งผมเจอบทความหนึ่งที่บอกว่า สิ่งที่คุณพูดกับตัวเองทุกวันจะกลายเป็นชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้ ตอนนั้นผมสะอึกเลยนะครับ เพราะมันจริงมาก ผมเลยเริ่มลองเปลี่ยนทีละนิด เริ่มจากการไม่ด่าตัวเอง เวลาทำอะไรพลาด พอทำได้ก็ค่อยๆ เพิ่มคำพูดที่ดีขึ้น เช่น ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราค่อยๆ แก้ วันนี้เรายังไม่เก่ง แต่เรากำลังเรียนรู้อยู่ สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบคือคำพูดที่เราบอกตัวเอง มันไม่จำเป็นต้องเป็นคำหรูหรา ไม่ต้องเป็นพลังบวกแบบปลอมๆ แค่จริงใจกับตัวเองก็พอครับ และนี่คือ 5 คำพูดที่ผมอยากแนะนำให้ทุกคนลองพูดกับตัวเองทุกวัน ลองเลือกสักอย่างก็ยังดีครับ แล้วค่อยๆ ฝึกไป 1. ฉันมีคุณค่า แม้วันนี้จะยังไม่สมบูรณ์ เพราะคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จเสมอไป เราไม่ได้ต้องดีพร้อม ถึงจะคู่ควรกับความรักหรือความเคารพจากตัวเอง 2. วันนี้เราจะพยายามให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ ประโยคนี้ช่วยให้ผมรู้สึกเบาลงจากความคาดหวัง มันทำให้เรากลับมาโฟกัสที่การลงมือทำมากกว่าความ perfect 3. ความผิดพลาดไม่ได้ทำให้ฉันแย่ลง มันทำให้ฉันเรียนรู้ นี่เป็นคำพูดที่เปลี่ยนวิธีที่ผมมองตัวเองในวันที่ล้มเหลว จากเดิมที่เคยด่าตัวเอง ผมเปลี่ยนมาเป็นการเรียนรู้และให้อภัย 4. ฉันอนุญาตให้ตัวเองพัก คือเราอยู่ในยุคที่การหยุดพักถูกมองว่าเป็นความอ่อนแอ แต่จริง ๆ แล้วการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพัก คือสัญญาณของคนที่รู้จักตัวเองดีที่สุด 5. ฉันยังอยู่ตรงนี้ และฉันจะไม่ทิ้งตัวเอง ไม่ว่าใครจะมองเราแบบไหนจะรักหรือไม่รักเรา สิ่งสำคัญที่สุดคือ เราจะไม่หันหลังให้ตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกแปลกตอนเริ่มพูดประโยคเหล่านี้กับตัวเองนะครับ เพราะเราไม่คุ้นเคยกับการพูดดีๆกับตัวเองเลย แต่ถ้าคุณทำต่อไปทุกวันไม่นาน หัวใจของคุณจะเริ่มเชื่อ แล้ววันนั้นแหละคุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเองจริง ๆ คำพูดที่เราพูดกับตัวเองทุกวัน มันอาจดูเหมือนไม่มีพลังอะไรเลย แต่ในระยะยาวมันคือเมล็ดพันธุ์ที่จะค่อยๆ เติบโต เป็นความเชื่อ ความมั่นใจ และความอ่อนโยนในใจเรา อย่าให้เสียงของตัวเอง กลายเป็นเสียงที่ทำร้ายเรามากที่สุดในชีวิต เพราะคุณต้องอยู่กับมันไปทั้งวัน ทุกวัน หรืออาจจะตลอดชีวิต แล้วคุณล่ะครับ มีคำพูดไหนที่คุณชอบพูดกับตัวเองบ่อยๆไหม หรือคุณอยากจะเริ่มพูดประโยคไหนกับตัวเองเป็นพิเศษบ้าง ลองมาแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ ผมเชื่อว่าคำพูดดีๆของคุณ อาจจะช่วยให้ใครอีกคนเริ่มต้นรักตัวเองได้เหมือนกัน ขอบคุณที่อยู่ฟังกันจนถึงตอนจบนะครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะกำลังเหนื่อย ท้อหรือสับสนแค่ไหน แค่คุณยังเลือกจะฟังเสียงของตัวเองอยู่ มันก็เป็นก้าวเล็ก ๆ ที่สำคัญมากแล้ว ขอให้คุณพูดกับตัวเองอย่างอ่อนโยนในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์หน้านะครับ สวัสดีครับ